จะพามาชมบรรยากาศยามเย็นนะคะ ตรงที่บริเวณที่น้ำเคยท่วม แล้วก็มีทุ่งนา แล้วก็มีบรรยากาศแบบว่าเย็นๆ มีหญ้ามีป่าเล็กๆน้อยๆนะคะ ชมวิวเฉยๆนะคะ เพราะว่าอยากให้ชมค่ะนะคะ เพราะว่าตอนเย็นๆเนาะเอาตรงหญ้าที่เขียวขจีมาให้ชมนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของนาที่เป็นป่านะคะ แล้วเราก็จะพามาชมบรรยากาศในนามีเสียงนกเสียงนกร้องเห็นไหมคะ ได้ยินเสียงนกร้องไหมคะ อยากให้เห็นบรรยากาศที่มีแบบว่าธรรมชาติ มีเสียงนกร้อง แต่ไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินไหม ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่เป็นเหมือนนาป่านะคะที่ แบบว่ายังไม่ค่อยที่จะมีการแบบว่าทำให้เกลี้ยงนะคะนะคะ ก็ดูสิคะข้างๆก็มีแต่หญ้านะคะ เราเดินไปเราก็ต้องแอบกลัวงูหน่อยนะคะ นี่นะคะเราก็มีหญ้าเยอะมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ มีหญ้าเยอะมากๆเลยนะคะ ทุกๆคนเห็นไหมคะ นี่ค่ะนิชาก็มันเย็นๆนะคะ มันก็อาจจะมีแบบว่ามีแสงที่ไม่ชัดนะคะ ยามเย็นๆก็อาจจะมีแสงที่ไม่ชัดนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนั้นเขียวๆนั่นคือหญ้านะคะหญ้านะคะเขาก็จะชาวบ้านเขาก็จะเอาวัวเอาควายนี่นะคะ มาผูกเพราะว่าหญ้าอุดมสมบูรณ์มากๆตอนนี้ตะวันก็จะลาลับขอบฟ้าแล้วนะคะ แต่นิชาก็จะพามาชมค่ะ ดู หญ้าเยอะมากหญ้าแบบนี้โอควายเขาชอบนะคะ นี่นะคะ สัตว์เขาชอบนะคะ นี่นิชาก็พามาดูมาชมธรรมชาติ ธรรมชาติที่ไหนทุ่งไร่ทุ่งนายังมีต้นไม้เหลืออยู่เยอะแยะ แล้วก็มีหญ้าที่อุดมสมบูรณ์นะคะต้นหญ้าเยอะมากเขียวขจีนะคะ แต่แถบนี้ก็จะเป็นลักษณะเหมือนมีต้นไม้เยอะนะคะ ถ้าลึกเข้าไปกว่านี้ก็จะเป็นป่านะคะ แต่เราไม่ไปลึกนะคะ เราก็กลัว <laughs> เราก็กลัวเราก็มาอยู่แต่แถวนี้นะคะ เมื่อกี้ก็มีเสียงนกด้วยนะ เสียงนกด้วยนะคะ อากาศก็แอบแบบว่าแอบแบบว่าเหลืองๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นยามเย็นนะคะนะคะ ก็นี่คือแสงตกกระทบ เพราะว่าตะวันกำลังจะลาลับขอบฟ้านะคะ แสงก็ตกกระทบนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นทางเข้าป่านะคะ แต่นิชาไม่ได้เข้าป่านะคะนิชาก็ไม่ได้กับชุดไม่พร้อมแล้วก็กลัว นิชาก็ไม่กล้าลุยป่าไปคนเดียวนะคะอันนี้มาคนเดียวกลัวค่ะ <laughs> ดีเห็นไหมคะ เอาบรรยากาศท้องทุ่งที่แบบว่ายังมีต้นไม้แล้วก็มีหญ้าเขียวๆเห็นไหมคะมันอุดมสมบูรณ์มากๆแถบนี้นะ นี่นะคะหญ้าเกิดเยอะมากๆ แล้วก็แสงแดดตกกระทบก็จะทำให้มัวๆนิดนึง แต่บรรยากาศก็น่าที่จะแบบว่าร่มรื่นดีนะคะร่มรื่นดีนะคะ โอ้โหหญ้าในทุ่งนานะคะ นี่หญ้าในทุ่งนา ก็ไหลลงไปเรื่อยๆไหลลงไปเรื่อยๆก็ไปดูนี่นะคะนู่นเขียวๆนั่นก็หญ้านะคะเขียวๆนู่นก็หญ้านะคะ เยอะเลยนะคะ ทุกๆคนอยากให้เห็นบรรยากาศแบบที่อุดมสมบูรณ์นะคะ ในท้องไร่ท้องนาที่อุดมสมบูรณ์นะคะ อันนั้นก็เป็นแบบว่านาที่เป็นนาป่าเขาเรียกว่านาป่านะคะ ก็จะอุดมสมบูรณ์นะคะ ก็ มองดูเนี่ยเขียวมีแต่หญ้าเลยนะคะ ถ้าน้องอัวน้องควายได้เข้ามาก็คงจะอิ่มแป้กลับไปโดยเร็วเลยนะคะนี่ หญ้าเต็มไปหมดแถบนี้ก็คือมีน้ำเยอะ แล้วก็มีตอฟางยังอยู่ แล้วก็ปกคลุมพื้นค่อนข้างชุ่มชื้นนะคะ ก็จะมีโอกาสเห็น นะคะ เห็นบรรยากาศที่แบบว่าอุดมสมบูรณ์มากๆ แล้วก็เห็นต้นอะไรนี่นะคะ เหมือน ต้นนี้นะคะ ดูสิคะดูสิคะ เหมือนต้นหญ้าก็เหมือนแต่ว่าเหมือนต้นหญ้าหรือเปล่าคะมีใครรู้บ้างว่าต้นอะไรนิชาก็มาเจอนะคะแล้วเขาก็มี นะคะเดี๋ยวนิชาจะเอาให้ดูนี่ค่ะเขามีหมากด้วยนะคะ นี่เกิดอยู่ในโพนนาที่เป็นป่าๆนะคะ หมากเขาเป็นสีม่วงๆเขียวๆนะคะ ต้นอะไรมีใครรู้บ้างคะนี่นะคะนิชาก็หยิบมาให้ดูนะคะ แล้วใบเขาเป็นแบบนี้ค่ะ เหมือนต้นหญ้าแต่ดูแล้วก็ไม่เหมือนหญ้านะคะ นี่ค่ะ ดอกเขาก็จะประมาณนี้อาจจะมีคนรู้จักนะคะ ถ้าใครที่เคยอยู่ ทางฝั่งที่มีนา มีไร่นะคะ แต่นิชาไม่รู้นะคะ มาเจอโดยบังเอิญนะคะ ดอกเขาแบบนี้เลยค่ะ ดอกเขานะคะ ดอกเขาก็แอบสวยเล็ก ๆนะคะ ถ้าเอาไปใส่แจกันก็คงสวยแล้วเป็นผู้หญิงเราก็จะมองแต่มุมอย่างนั้นแล้วนะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่นิชามาให้ชมนี่ดูสิคะดูสิคะ ดูแล้วก็แปลกๆดีนะคะ ดอกเขานะคะ ดอกเขาเป็นแบบนี้ค่ะ โอ้ไม่ใช่ดอกนะคะ อันนี้เป็นผลพูดผิดนะคะ ผล ส่วนนี้คือดอกของเขานะคะ ดอกก็เป็นแบบนี้นะคะ เห็นชัดๆไหมคะอ่ะนะคะ ดูชัดๆ ดอกเป็นแบบนี้ค่ะ ดอกเป็นแบบนี้ ส่วนผลก็เป็นแบบนี้นะคะ ต้นอะไรคะนี่ต้นอะไรนะคะนิชาก็ไม่รู้นะคะ ต้นอะไร นี่ใบเขาค่ะ เกิดอยู่ในโพนเกิดตามธรรมชาตินะคะ ไม่ใช่ที่ปลูกนะคะ ไม่ใช่ที่เขาปลูกกันนิชาเดินมาในป่าเล็กๆนี่ค่ะมาเจอนะคะไหมคะต้นอะไรอ่ะ ต้นอะไรคะเพราะนิชาก็ไม่รู้จริง ๆนะคะ แต่อยากรู้ว่าคือต้นอะไร <laughs> อยากมาชมป่าชมทุ่งนาแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นต้นอะไรคะนี่ก็คือทางเข้าป่านะคะ แต่ว่าเป็นทุ่งนาแล้วก็มีป่าเล็ก ๆนะคะ แต่ว่าก็แอบกลัวอยู่นะคะ แต่ว่ามาคนเดียวไม่เข้าลึกอะ <laughs>